พิธีถวายมหาสังฆทานคณะสงฆ์ หนึ่งหมื่น กว่าวัดทั่วไทย และคณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปีที่ ยี่สิบ ครั้งที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด วันคุ้มครองโลก วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยปรารภเหตุเนื่องในวันคุ้มครองโลก วันที่ปรารถนาจะให้โลกได้พบกับสันติสุขที่แท้จริง พุทธบริษัททั้งภายในและต่างประเทศได้รวมใจกลั่นโลกนี้ให้เป็นโลกแก้ว ด้วยการปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา ดำเนินใจสู่เส้นทางภายในตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมขยายกระแสแห่งบุญอันอุดมด้วยสัพพสิริมงคล ถวายเป็นพุทธบูชาน้อมถวายเป็นกตัญญูบูชา เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโย และในวันนี้ ตัวแทนคุณครูผู้หยัดสู้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยจากจังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสงขลา ได้ขึ้นรับกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ ตามดำริของหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือน นับตั้งแต่เดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มากระทั่งปัจจุบัน ด้วยปรารถนาให้คุณครูทุกท่านมีขวัญกำลังใจพร้อมสู้ไปด้วยกันตราบวันพ้นภัยใต้ร่มเย็น กระแสทานแห่งธรรมหลั่งไหลครอบคลุมพื้นที่สภาธรรมกายสากล ในวันแห่งมหามงคล พุทธศาสนิกชนทั่วโลกจะได้รวมใจสั่งสมบุญใหญ่อันเป็นประมุขแห่งบุญ โดยพระเดชพระคุณพระพรหมวชิระปัญญาจารย์ ราชบัณฑิต หัวหน้าพระธรรมทูตสายที่แปด เจ้าอาวาสวัดราชโอรสารามราชวรวิหาร เมตตาเป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยคณะพระมหาเถรานุเถระ คณะพระสังฆาธิการหนึ่งหมื่นกว่าวัดทั่วไทย พร้อมพระสังฆนายกจากต่างประเทศ เดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญ ในการนี้พระเดชพระคุณพระพรหมวชิรานุวัตร ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสาม เจ้าอาวาสวัดบพิตรพิมุขวรวิหาร เมตตาเป็นองค์ประธาน นำสวดเจริญพระพุทธมนต์ รวมใจรำลึกถึงพุทธคุณอันไม่มีประมาณแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขยายกระแสทานแห่งความสะอาด บริสุทธิ์ คุ้มครองโลก เชื่อมใจชาวโลกสู่คำสอนของพระพุทธองค์ ห้วงเวลาแห่งการสั่งสมมหาทานดำเนินงดงามด้วยความเบิกบานใจ และในห้วงเวลาแห่งมหาปิติ ท่านประธานบุญพิธีได้เป็นผู้แทนผู้มีบุญทั่วโลก นำกล่าวคำอัญเชิญเทวดา กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายเป็นมหาสังฆทาน เพื่อการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และถวายเป็นกตัญญูบูชาเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปี หลวงพ่อธรรมชโย และในการอันเป็นมงคล หลวงพ่อทัตตชีโว ผู้แทนหลวงพ่อธรรมชโย พร้อมด้วยผู้แทนคณะสงฆ์วัดพระธรรมกาย ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้วยซาบซึ้งในอุดมการณ์อันมั่นคงของพุทธบุตรผู้ถวายชีวิตเพื่อรักษาพระพุทธศาสนา จากนั้นพุทธศาสนิกชนได้พร้อมใจน้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมอันประณีต ถวายแด่คณะสงฆ์หนึ่งหมื่นกว่าวัด ผู้เดินทางมาจากทิศทั้งสี่ ทั้งภายในและต่างประเทศ นับเป็นบุญญาลาภอย่างยิ่งของมหาชนทั้งหลาย ที่ได้ถวายอัสถิสทาน คือมหาสังฆทานอันยิ่งใหญ่ แด่หมู่สงฆ์ผู้ควรแก่ทักษิณาทานเพื่อสืบต่อลมหายใจแห่งพระพุทธศาสนา พิธีถวายมหาสังฆทานแห่งประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ ได้รับความเมตตาอย่างสูงจากคณะพระมหาเถรานุเถระ สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ หนึ่งหมื่น กว่าวัดทั่วไทย รวมถึงพระสังฆนายกแห่งประเทศเมียนมา พระสังฆนายกแห่งประเทศบังกลาเทศ พระสังฆนายกฝ่ายเถรวาทแห่งประเทศเวียดนาม รองประธานมหาเถรสมาคมแห่งประเทศเนปาล เลขาธิการคณะสงฆ์สามนิกายแห่งประเทศศรีลังกา และคณะสงฆ์จากประเทศอินเดีย จีน มาเลเซีย กัมพูชา สปป.ลาว ภูฏาน และไต้หวัน เดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญในวันแห่งมหามงคล วันสำคัญที่มีความหมายยิ่งต่อคณะศิษยานุศิษย์และชาวโลกทั้งปวง ในวันคุ้มครองโลก วันที่สันติธรรมจะนำไปสู่สันติภาพ คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายและผู้มีบุญทั่วโลก ยังคงรวมใจมาหยุดณจุดแห่งความบริสุทธิ์ เบื้องหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ เพื่อรวมพลังบุญอันสว่างไสวด้วยพลังใจใสพิสุทธิ์ น้อมรำลึกถึงใครคนหนึ่ง พร้อมใจสาธยายมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจนครบ หกพันสามร้อยสิบห้าล้าน แปดแสนแปดพันแปดสิบ จบ น้อมถวายเป็นพุทธบูชา และในวันสำคัญยิ่งนี้ เสียงระฆังทองระฆังธรรมได้ดังขึ้น แปดสิบ ครั้ง น้อมบูชาธรรม เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปี หลวงพ่อธรรมชโย ตะวันธรรมผู้นำความสว่างแห่งธรรมมาสู่ชีวิต และดวงใจของศิษยานุศิษย์ ขอพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ และสังฆานุภาพ คุ้มครองโลก น้อมนำชาวโลกสู่เส้นทางแห่งมหากุศล พร้อมดำรงตนอยู่ในกรอบแห่งศีล สมาธิ และปัญญา ตามคำสอนแห่งองค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า